ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยเปิดมากับเจอภาพแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเศร้าเศร้าเด้อพี่น้องเนาะพบปะกันคือเก่าพี่น้องเนาะกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวเช้าคลิปนี้ก็ได้เนาะสองผัวเมียคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฒ่าแม่เพิ่นก็ไปอ่าห่อข้าวต้มพี่น้องเนาะ
อืม
ห่อข้าวต้มเพิ่นบุญเฮ็ดบุญแจกข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นเสียมื้อก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยหนูน้อยก็ยังเมื่อนอนนำน้องเพิ่นอยู่ห้านสีเขียวบ่ได้มาคืนนี้ก็ได้เบิ่งโอ้คือเมนูถ้วยเดียวเกเดแท้มื้อนี้
กับเขาวแนวเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย
แนวเดียวเลยอืมแม่นยังบาทเนี่ยคือมี
แนวเดียวแต่คุณภาพดี
มีแต่ใบมะขามแท้เนี่ยนี่คืออะไร
แกงไก่ใส่ใบมะขาม
แกงไก่
นี่
ใส่ใบมะขามอ่อน
แม่น
ปาดโถ
<laughs> ใส่ผักอันหวานแล้วก็ใบมะเขียบหน่อย
มุดจอมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดสุผู้สุคน
ใบมะเขียบอ่อน ปลาแดงๆแก่น่ะ
สุหมองสุบอนกินข้าวเด้อ <laughs> สองผัวเมียคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อเนาะ
ข้าวกันเด้อหาใส่ใบมะขามอ่อนแท้มัดเลยนะแห้งเอาออกมัดบน
มือก่อนค้าตั้งกล้องเฮียพี่น้องเอ้ยไปสอนลูกฮวกมีแต่แนวลุบมื้อนั่นนะสอนมากกับบริกิน
เออพอถามยานอดเมื่อนั้นเราก่อนหลังจากมื้อซืนบ่แม่นหลังจากเราก็ไปส่ง
เออแล้วก็กินเฉยบ่
โอ้ยเราอะ
นัวมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเลยเฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ
หอยแซ่บแล้วแกงไก่
แกงไก่เลย
เขาว่าได้อยู่นะหญ้าได้ได้เราอะหัวบักลายเราอะ
แกงไก่เฮ้ยเอาไหม
ก็คือสวยง่ายแท้
มันง่ายเลย
ไม่ แกงไก่ใหญ่มามาเข้ากล้องนี่เถื่อผู้สาวมากหาว่าบ่อยากโสดเราอะไม่ที่ว่าอยู่ว่าจะมาสองทีเบิดโอ้ยกูเสียดายเด้เราอะ
หลายหลายหลาย เออ
เราสอนให้กับฟังมา
มาเด้อพี่น้องเนาะ
เจ้าได้ถิ่มมาหยาบ่แล้วเราอะ
ทุกคนพี่น้องเอ้ย นัวเสือเราอ่ะ
<laughs> มันสุกแล้ว
ขาตั้งกล้องก็เสียพี่น้องเอ้ยดีแต่ว่า
นัว ฮะ
ฮะ
ทิศสองทิศทิศหนึ่งขับพ้นบ่ตกใส่กระเทียมมือลงไป
น้ำแห้งถ้าฝนบ่ตก สบายดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
ขาตั้งกล้องก็เสียดีเนี่ยแต่ว่าพี่พอลำด่วนเราเก็บไว้ให้พี่น้องเลย
ผู้บ่อยค่อย
แม่น สั้นแล้วจักสิตกไสบ่ฮู้บ่ไปเลยไปถามหา ขาตั้งกล้องตัวนี้แหละ
บ่เอาแง่งเลยสอนเอาสวิงไปสอน
บ่
ขันยาก
อ้าวบ่เจ้า
หน้าเก็บมาเลยแหละ
มวยบวงงานเฮ็ดเพาะมื้อน่ะบ่ <laughs> เอาพี่น้องมา
บ่วงของเงินหน่อยเนาะ
อืม อืม แซ่บอยู่เนาะ แกงไก่บ้านพี่น้องเอ้ย
นี่ค่อยมา
เดี๋ยวเอาเบอร์โหลดแล้วนะ คนน้ำมักตอนซีนพี่น้องเอ้ย
หิวมาก
<laughs> อ้าว
บ่มีซีดเลยมีแต่หัวกับคอ
นี่ได้
อืม
อ้าวลุบแล้วกันนั่นนะ ชิ้นปิ้งนะ
โตมัน โตมันอยู่ตู้เย็น
อืม มาตัว ยังห่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย
แกงใส่ใบมะเขือบ่
แกงใส่ใบมะเขียบ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ยาพรเราไปใส่ยอดนะ
ฮะจากแค่นี้
อืม
ผักหวานนี่
อืม
โอ้
แซ่บแล้ว
มา เราก็บอกเคยลองมาจากเกลือเนาะแต่ว่ายอดแค่นะเคยแกงอยู่เคยแกงไก่พันธุ์ใส่
บ่เคยเอามากินจักเทื่ออยู่ไกลหรอ
แต่ข้าวอัน เป็นวัยรุ่น มันมีพักเก็บใส่เบิด อืม ครับพี่น้องครับ แม่มินี่แกงใส่ยานางใส่ข้าวเบือพี่น้องเอ้ยใส่ข้าวเบืออยู่แล้ววะ
แซ่บเนาะ
ขุนเรื่อยๆ กินเขาแล้วก็เสียรถไปซ้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ มื่อเนี่ย เอารถไถไปซ้อมก่อน สิฮอดยาม ลงไห้ลงหน้านะ
เอฟซีว่า เขาสิดำเลยพอมันนี่ยังบ่ได้เอาก้าอยู่
<laughs> คอยว่าอยู่ชวนอยู่แช่อยู่นะมือแรงเสียเขาเนาะ
เสียถาพ้นบ่
แม่นใช่ครับคน
ถ้าพ้นบ่มาก็ตากบ่
เพราะว่า นี่ก็เดือนเจ็ดออกมาเนี่ยคำหนึ่งแน่นอนมือเนี่ยเนาะ ถ้าช่วงนั้นมันออกเขาแซ่ช่องคืนบ่ แซ่สองคืน มาอบอีกสองคืน ครับเนี่ยนะก็ดูดเอาได้บัดเนี่ย ฝนมามากก็จำเป็นแล้ว ที่บ้านจ้องตาบ่
ห่างเอา แค่มันน้อยมันคือว่าแค่มันห่าง
มามันก่อนเนาะ
อืม
บ่ห่างดอก
ห่างเยอะแต่ยังน้อยมันใหญ่มากมันก็
อืม เป็นกีพอดีแล้ว เวลาเขาดำใช้ต้นเดียวต้นเดียวพี่น้องเอ้ย มันเค็มไหมกับ บ่อยากงาม
มันก็อยากเค็มได้ไปอย่างเนาะ
เค็มผลไปแล้ว มันข่อยว่านเบิดชอบนึงครับ เอาจ้องไว้ตานึงแล้วจะไปว่านใช่อีก นั่นมา เดี๋ยว มันอันนี้ มันทีนี่เด้ ทีแห้งหด ปีนี้สิว่านสอบนึงคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ในมันนี่ว่าสิแยกสองตาเพิ่นนะ นี่สองตากันตาเทิงกับประมาณ สามกระตา ตาลุ่มกระตาปลาย
ป่านสอบเครื่องเลย
อืม สอบหนึ่งก็เหลือ ใบมะเขียบคิ้วๆนี่พี่น้องเอ้ยแกงใส่ไก่ผัดว่าแซ่บ
ไปรับจ้างหน้าบอก ไม่เกี่ยวกับแกงกับแม่เกี่ยว มายาพร
อืม ตัวเขา <laughs> อ่าเขาลืมนี่ได้นึกว่าก็ได้ไปเนี่ยเนาะ
ไปแล้วลุงตู่เนี่ย
ใช้ว่าเกี่ยวแถวใดบ้าง
พังทั้งนั้นเลย
ฮะ มาจื้อแต่ตอนกินข้าว ช่วงเกี่ยวแถวไหน
เขาอัน ลุงตู่เนี่ยเขาอันไหนจังเนี่ย เขาคือ
อืมแม่น
แล้วก็แค่แอบลูกอัน
ฮะ มาแสง
แค่อืม
อ๋ออันนี้มันคอนมาวันเนี้ย
อืม
มันลายปีนะลืมพี่น้องเอ้ย
คือไปแล้วเราให้ เกณฑ์กินเองเลย เราเก็บใบมาเก็บ
ญาพรบ่หรือหน้าญา ญาโบ
นะพ่อ
ญาพรบ่ ไปทำจ้างเกี่ยวเขา
หาไปกินอยู่ที่ยังไงบ่
หาไปกินแท่งยาโบบ่
อืม
แม่ก็จังว่าเจ๋ง <laughs> ยาโบยาพรเนาะ ตะแม่งตะแม่งอยู่ หับจ้างหับบายพี่น้องเนาะ บ้านเฮา ไม่ยังก็เฮ็ดไป ปะนุ่ยเนี่ยบ่
ต้องว่า
สีลืมๆเนาะน่าสิแม่นอยู่ ปีนี้เขาจะไปหารับจ้างเลย ลำหน้าก็ไป <laughs> ปีนี้ก็ไปเรื่อยปีนี้เนาะ
อืม
ข่อยสิเลี้ยงดอกเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เรื่องผ้ากระสูง
บ่มาง่ายดอกข่อยคิดว่า บัดทั้งเนื้อผัดตกได้พี่น้องมื้อคืนวานเนี่ย มื้อลมแห้งๆบ้านเฮาเนาะ ตกแห้งนะเขาเจ้าเนาะ น้ำจะลดหายลงกัน บัดบ้านเฮาผัดว่า หาน้ำสิล้างมือตามไหนาก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย ก่อนขี้ไทยขาวจันพานตะกร้าก็ได้
ว่าฝนสิตกมันกินดับ ช่อยหม้อย
หาบ่มี
ฝนก็
หาบ่มีวี่แวว คืนนี้นะ
หลายปีเลยนะปีแล้วนี่มันก็บ่ได้ตกเลยวันศุกร์ เนาะ
คนบ่ถือศีลเนาะ
แต่แต่กี้น่ะวันศิลละตกแล้ว
แม่นพี่น้องเอ้ย หอยวันศีลมื้อใดได้แม่นตกแต่เก่า
ฝนก็สมัยใหม่อะ
แต่เก่าคันบ่ตกศีลแปดก็ศีลดับศีลเพ็งเนาะ คันบ่ตกก็ประมาณจะค่ำช่วงเฮาแช่มื้อนี้เนาะ มาค่ำหนึ่ง สามค่ำ เฮาขึ้น คือหา มื้อหาค่ำ ตกกะ ทางชั่วโมงเราดูดนะนะ หมูได้แซ่วๆ ยาวว่าจ้ะปีที่แล้วคือกันพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วเฮาก็ตกน้ำพ้นเนาะ เฮามีพ้นมา ปีแล้วคือกัน ลักษณะคล้ายๆกันกับปีนี้
เขาเจ้าว่ามันสิแล้งในเดือนแปด
ปีนี้ แปดนะ นี่
เออกลางเดือนเจ็ดบ่เป็นไง
อืม ปีนี้เฮาว่าสิเอาพ่อหมู่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า คันหน้าเฮาว่าบ่เป็นใจ
กะสิตายงอกอีกแล้วเป็นกะสิตายอันแดด
ตายแดด กระปูก็ไปเจาะคันตะกร้าพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำเบิดบ่เหลือจักเดียว คันก็ได้ตกน้ำหมู่แล้วละ
ข้อยว่ามันสิตกอีกอยู่ค่ะ พยาท่านกับท่าน เพราะมันสิแล้งเอาแหละ
ฝนนะ อืม
เจ้าเบิ่งแรงวัน แม่นดอนเอาให้เบิ่ง
เราเบิ่งหูปบ่ เราถ่ายหูปมา
ลูกหลานเราได้
แล่นหน่อยทำไม
ซ้ำโต จักได้เบิ่งในรูปเนาะ มันคือใหญ่จังเลย
เขาจะไปถ่ายใกล้
มันใหญ่แล้วเบิ่งบ่ได้บ่บ่แม่นบ่ บ่คิด
บ่คิ้ว คาแลนปีนี้นะคิ้ว ว่าได้ซ้ำซ้ำแง่เนี่ย ซ้ำกระป๋อมข้าวแดง
อืม
แห้งคิ้วตัวนี้เนาะ ถ้าซ้ำกระป๋อมก้ายังอยากง่ายโพด
อันใหญ่ บ่คิดหรอกเหรอ
ครับผมเมื่อจำมันเนี่ย
มันใหญ่
แต่ว่าตัวนี้นะ ทีเด็ดเลย คาแลนปีหนึ่งนะบอกคิ้วแลนปีนี้นะคิ้ว ไปซ้ำแม่แล่นก็มาเบิ่งมันก็บ่ฮู้นะ ทั้งที่จอดตีนผมนะมาเพิ่นอันรถไทยแล้วเนาะ ตีนยางมันนะที่ได้เปลี่ยนใส่
ของเจ้าเองบ่
อืม
เจ้าตีน้องบ่ใส่ไปแล้วเจ้าตีน้องเจ้าขึ้นพัง
แม่น
ใส่เลยแหละไปส่งเรา
อืม ไม่ปีกเนาะ มันนี่ชอบกินปีกพี่น้องเอ้ย แต่พอมินนี่นี่ชอบเนื้อ
จอดับแล้ว
อยาก
มันจะเนาะ
กล้องก็ได้ ห่อนแน่บ่ได้พี่น้องเอ้ยตัดไปโลด
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
เมาอย่างเดียวพี่น้อง
เล็บบ่ได้เอาออกได้พี่น้องเพราะว่า มันอัน อิหยังวะเฮ้ยว่าบ่เป็น
ไก่ในเฮือน
ไก่ในเฮือน เขาเจ้าเอาบ่ให้เอาออก
ย่านบุแพ้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
ย้านมันบ่แพร่ว่าซั่น
มันไก่เฮามาแต่ทางอื่นเฮาต้องออกแต่ว่าไก่ในเฮือนเฮาบ่ได้ออก
แต่ว่าเราก็ล้างสะอาดเลยแหละ
โดย ว่าย่านไก่บ่แพ้บ่พื้น สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณในไลน์พี่น้องบางไปสุขทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะทำไมอย่าลืมกดไลค์ถูกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดี
สบายดี